Bangkok Gossip กระซิบ
เอาข้างหน้าออกนิดนึงน่าจะได้ดูเด็ก เอาจอนออกนิดนึงน่าดูเด็กยิ่งกว่า เอ้ย เอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Four Seasons ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขามีงานเปิดตัวซาลอน luxury ถึง สอง ล้านเลยฮะ นั่นก็คือ Gentleman Tonic และ Ascent of Beauty by Sasha โอ้โห ซาลอน luxury ถึง สอง ล้านเลยฮะ และตอนนี้ปาล์มก็อยู่ที่เก้าอี้ตัดผมแบบ luxury ที่ราคาตัวละแค่ สี่แสนบาทคุณผู้ชม โอ้ย แล้วตอนนี้ช่างตัดผมอยู่ไหนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหาช่างตัดผมดีกว่านะฮะ ว่าเหล่าเซเลบริตี้ของเราเนี่ยเขามี skill ในการตัดผมหรือเปล่าไปกันเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องไปถามคุณบอลเจ้าของร้านกันก่อนเลย
โหวันนี้เห็นบอกว่ามีการ opening ทั้งสองร้านเลยความพิเศษของทั้งสองร้านมีอะไรบ้างครับวันนี้
คอนเซปต์ของเราก็คือเป็นร้านตัดผมที่อยู่ในเมืองกรุง ใครที่แบบมีไลฟ์สไตล์ที่แบบยุ่งๆ หรือแบบว่า busy อะไรเงี้ยครับก็สามารถ
อ่า
escape มาที่ร้านของเราได้ครับ
ครับผม
เพราะเราจะมีบริการที่เป็น Exclusive มากๆอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
อยู่ที่โรงแรม Four Seasons
โอ้โหถ้าสมมติว่าปาล์มจะให้พี่ตัดผมใครสักคนหนึ่งโดยที่ไม่ให้ใช้กรรไกรหรือไม่ให้ใช้แบตเตอเลี่ยนพี่จะใช้อะไร
นะครับ ผมใช้มีดนะครับผมใช้มีดนะครับ
ใช้มีดใช้มีดพี่เต้ครับวันนี้เรามางานตัดผม luxury ทั้งทีเนี่ยพี่เคยโชว์ skill ตัดผมให้ใครบ้างไหมฮะ
เกือบเคย เพราะว่าเขาไม่ยอมแต่ว่าหนีไปซะก่อน เพราะว่าไม่มั่นใจในฝีมือเรา
ถ้าสมมติว่าผมให้พี่เต้เป็นช่างตัดผมแล้วห้ามใช้อุปกรณ์สองอย่างหนึ่งห้ามใช้กรรไกรแล้วก็ห้ามใช้แบตเตอเลี่ยนพี่เต้จะใช้อะไรที่มันเป็น luxury ที่สุดในวันนี้ตัดผมครับ
เครื่องโกนหนวดตัดผมงี้ได้ไหมอ่ะเครื่องโกนหนวดพี่ปกติก็ฝังเพชรหรือพลอยอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรอะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหเหรอฮะ
ที่บ้านเป็นเรื่องปกติ
เรื่องผมผมและยังไม่จบนะครับเราพักสักครู่ละช่วงหน้าจะกลับมาเมาส์กับเซเลบท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
คุณพี่ครับเดี๋ยวผมขอเอาจอนออกนิดนึงแล้วก็ข้างหลังอีกนิดนึงนะฮะ
ขอโทษค่ะที่นี่ไม่ใช่ห้องตัดผมค่ะจะเป็นห้องแว็กค่ะ
ห้องแว็กคุณผู้ชมผมอยากแว็กมานานแล้ว
แว็กส่วนที่เป็นคิ้วก็ได้ค่ะหรือโซนหน้าผากบนใบหน้าได้ค่ะแต่ถามว่าบิกินี่มีไหมมีค่ะ
อ๋อ ผมขอแว็กบิกินี่แล้วไปสัมภาษณ์กันต่อ
เริ่มจากสาวๆคู่นี้กันก่อนเลยและถ้าเขาได้เป็นช่างผมสมัครเล่นและเขาจะตัดใครก่อนไปฟังกันครับ
วันนี้เรามางานตัดผมแบบ luxury ทั้งทีเนี่ยอยากจะทราบว่าทั้งสองคนนะฮะเคยโชว์ skill การตัดผมให้ใครบ้างไหมฮะ
สามีค่ะ สามีค่ะ ช่วงโควิดไงคะ
ตัดทรงอะไรครับ
skinhead
skinhead
skill ไหม skill ไหมง่ เอาให้มันเท่ากันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่แหว่งแล้วก็ไม่เจ็บ
ตัดมาเนี่ยสามีหมอพลอยเนี่ยรอดหรือร่วงครับ
รอดสิคะ
เอ้ย
คุณสุพจน์ทำอะไรก็รอด
ให้คุณพ่อค่ะอ๋อก็
เป็นทรงอะไรครับ
ก็มีรากทรงรากไส้ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมง
ตัดให้คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อแบบว่าหล่อขึ้นหรือว่ายังไงบ้างฮะ
อ๋อเด็กเลยค่ะ
เด็กเลยโอ้
หล่อแบบ
แสดงว่ารอด
อ่ะรอด
ถ้าสมมติว่าผมจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยตัดผมโดยที่ไม่ใช้กรรไกรและแบตเตอเลี่ยนแต่ใช้อะไรก็ได้ที่มันตัดออกมาแล้วดู luxury ที่สุดจะใช้อะไรกันครับ
ใช้ใจตัด
เอ้ย
พูดไปงั้นละค่ะแต่จริงๆก็คงมีดโกน
มี
ใช้สายตาใส่ความหรูหราไฮโซเข้าไปมันก็จะดูดีขึ้น
มางานตัดผมก็เลยอยากจะรู้ว่าพี่ดาวเนี่ยมี skill ตัดผมให้ใครบ้างไหมฮะ
ไม่เลยค่ะพี่จะไม่กล้าเลยเขาว่าฮิตกันแบบเกาๆอ้อเกาๆ
เก้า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 อาถ้าสมมติว่าไม่ให้ใช้กรรไกรหรือแบตเตอเลี่ยนพี่ดาวจะใช้อะไรตัดผม
มีดมีด
เอาเป็นอีโต้ฝั่งเพชรไหม
ได้ เป็นแบบทองความขาว
โชว์ skill ตัดผมให้ปาล์มดูหน่อย
มาค่ะ
ไอ้นี่ไม่ตัดอันนี้อันนี้เขาไม่เรียกตัดพี่อันนี้เขาเรียกเฉาะ
Bangkok Gossip กระซิบ